เนี่ยครับผมรูมัน แย่โดนแล้วครับแย่แต่เอาไม่ออกครับผม มันขัดอยู่กับรากไม้เนี่ยต้องใช้ไม้ตายสุดท้ายแล้วครับผม เอาเดี๋ยวจะล้วงให้ดูครับ เอา ไม้ตายสุดท้ายครับไม่รู้มันเป็นปูใบหรือปูอะไร โอ้จะออกได้ไงอ่ะ มีรากไม้ขวางครับ โอ้โห เคยจะได้ง่ายครับ โอ้ไปขดตัวอยู่แบบนี้ เออ โอ้ โอ้ กล้ามม่วงครับ โอ้ ประมาณสามสี่ขีดได้แล้วเนี่ยโอ้ โอเคครับ จะไปกันต่อครับมันจะมืดแล้วครับโอ้โหโอ้โห